มาแล้ว Xmaxx vs XRT ระหว่างพ่อกับ
พี่ปื้ม
พี่ปื้มนั่นเองนะครับ งานแท็กซัสซันเดย์สนามที่ 4 วันนี้พ่อมาลงแข่งขันด้วยนะครับ มากับเจ้า Xmaxx เบอร์ 107 พี่ปื้มเบอร์ 60 วันนี้ต้องมีศึกระหว่างพ่อกับลูกนะครับทุกคน วันนี้ใครเชียร์พี่ปื้มกดไลค์ให้พี่ปื้มหน่อยนะ ไปเจอกันตอนแข่งเลยครับทุกคน รอบคัดเลือกพ่อแข่งแล้วนะครับทุกคนพี่ปื้มอยู่นู่น
คุณกู๊ดไม่มาพี่ประดินท่านเดียว
ไม่
พี่เปิ้ม
ค่ะพี่บดินทร์เขาก็ไม่มาค่ะรุ่นเนี้ย
มีพี่บอยด้วย
อะไรเหรอใช่โอเคงั้นนักแข่งพร้อม
สู้
107ไปครับ14ครับ36 60ครับ71ครับพี่ต่อครับหมายเลข9เบอร์9กับเบอร์14เนี่ย เบอร์9บอดี้หัวส้มๆมาเลย เบอร์14สีแดงเนี่ยเพิ่งผ่านเส้นเนี่ย
เราไปแต่เราลูก เบาเบา เราพยายามเก็บลายลูก
ไปครับต้องเริ่มการแข่งขันในรุ่น
ออกมาแล้วนะครับ
Xmaxx XRT นะครับเป็นรถไฟฟ้าในกลุ่มสุดท้ายนะครับของการแข่งขันในวันนี้ วันนี้ จำนวนนักแข่งมาเยอะมากนะครับจำนวนนักแข่งมาเยอะมาก ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานสนามด้วยนะครับที่ช่วยจัดเตรียมอย่างเต็มที่ มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุงนะครับในเรื่องของสนามสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับขอบคุณ พี่หนึ่งแล้วก็ คุณท็อปนะครับมาแล้วครับหมายเลข9ครับ ในรอบที่3ตามด้วย14รอบที่3ครับ อันนี้ต่อมาในสังกัดเลจิคอนทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งน้องเราไปนะครับน้องปื้มนะครับน้องปื้ม น้องปื้มฉลามครับน้องปื้มฉลามไปกัดหน่อยครับไปกัดเลจิคอนหน่อยครับทั้งสองคัน ตอนนี้ครับเวลา1 นาทีครับเป็นต่อ
โอ้1 นาทีไปแล้วนะ
4 รอบครับเลจิคอนนะครับตามด้วยบิ๊กบอยครับ4รอบคุณกิตครับคุณกิตก็มาใน
นี่พี่ปื้ม ไปไป
กลุ่มของเลจิคอนนะครับ4 รอบครับ
เวลาโค้งเบาลูก
กิ
อย่างนั้นแหละ
ตนะนะครับหรือว่าคุณแอโร่นะครับเลจิคอนเหมือนกัน น้องปื้มมาในรอบที่4เหมือนกันครับน้องปื้มที่รอบที่3ครับ น้องปื้มเร่งนิดนึง พี่นุเร่งนิดนึงครับน้องปื้มใจเย็นโอ้โหพี่ละเสียวเสียว
พี่ก็บีบให้ปื้มแรง
โอ้โหนี่ครับคุณต่อใส่ช่วงโค้งครับแซงไปกำลังเข้าสู่ทางตรงน้องปื้มน้องปื้มเล่นข้างหลังนั่นพี่ต่อน้องปื้ม ไม่ใช่น้องปื้มนี่หว่านี่เป็นพี่นุของเราเอง นี่น้องปื้มข้างหลังนี่พี่ต่อชัดเจน นั่นแหละพี่ต่อโอ้โห
ไปลูกไป ไป
ยังไงครับไปต่อได้ครับ
เราไม่ต้องแข่ง
น้องปื้มอยู่ทางตรงครับยัง
ปื้มมาแล้วพี่ปื้มมาแล้ว
พี่ต่อยังแซงน้องปื้มครับคนรอดไม่รอดครับ
ไป เอาพี่ปื้มใจเย็นลูกใจเย็น โค้งโค้งโค้งครับไป
ไม่ว่ากันครับแซงได้แซงเลยครับน้องปื้มไม่ต้องไปกังวลครับบังใจอย่างเดียว
โค้งลูกโค้งโค้ง ระวังลูกระวังไปหลบให้ลุงต่อก่อน ปื้มใจเย็นใจเย็นโค้งโค้งโค้งพี่ปื้มโค้ง
พี่ต่อบอกโล่งเลยครับแซงน้องปื้มไปโล่งเลยครับสบาย
เบาตรงโค้งพี่ปื้มเบาลูกเบาเบาโอเค
คุณแอร์โร่
เบาไป เบาระวังระวังพี่
ไปกันต่อไปกันต่อ
นี่พี่ปื้มโค้งแล้ว ระวังพี่มาแชลด้วยครับ โค้งโค้งมาแล้ว เอาพ่อมา พี่ปื้มหลุดโค้งนะคะพี่ปื้มหลุดโค้ง
โอเคไปกันต่อ
เบาพี่ปื้มไม่ต้องรีบลูกเบา
ไปครับไปครับไปครับไปต่อไปต่อ เวลาตอนนี้เหลือ2 นาที2 นาที
เห็นลุงต่อเก็บลายไหม
เป็นบอยเควินรอบที่ 12ครับ
เก็บ ไม่ต้องเร็วเก็บลายแบบ
หมายเลข 64 รอบที่12ครับคุณบิ๊กบอยจิตท่านนะครับ
ไป บ้าวบ้าวชนพี่บอย
รอบที่10ครับน้องปื้มรอบที่10ครับน้องปื้มน้องปื้มยังติดอยู่ใน5ครับน้องปื้ม น้องปื้ม
โค้งลูกโค้งเบา
14เกิดอะไรขึ้น บิ๊กบอย ทำเป็นเล่นนะครับบิ๊กบอยครับเกิดอะไรขึ้น
เบาลูกเบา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 
ทำเป็นเล่นนะแบบ ชาร์จมาเต็มหรือเปล่า
เบาพี่ปื้มเบา
สโลว์รอบแล้ว
โอเคไปลูก
เป็นต่อแซงบิ๊กบอยไปครับ
โค้งโค้งโค้งพี่ปื้ม รอบที่12 11 11ครับ
ยังไม่แซงครับ จี้ไฟ
ไป
นี่แกอยู่เดินเดียวกันด้วย
เบาลูกเบาเบาโค้งถอยหลังนิดนึงโอเคเบาไป
แกอยู่เดินเดียวกันไม่ได้เลยที่ข้ามมือ
เบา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 
ในสนามมองกันไม่ได้จริงครับ
ชนกันชนกัน
เอาครับตอนนี้รถติดอยู่ที่น้องปื้ม
โค้งลูกโค้งโค้งโอเค
คันครับตอนนี้ไม่เป็นไรน้องขับใจเย็นๆนะลูกอย่าไปชนเสาพี่พอโอเคน้องปื้ม
โค้งลูกโค้ง
บังไว้ลูกบังทุกคันครับน้องปื้ม
ไปลูกไป เบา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 พี่ปื้ม
ตามจี้ที่ต่อครับ รอพี่บอก น้องกลับไปลูก
ปื้มเบาเบา เบาเบาเบา
เปิดให้ไปเลย
เบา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 
น้องปื้มดันจี้แล้ว
พูดว่านั้นเอง
โอ้โหเหลืออีก46วินาทีสุดท้าย
พ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่อ
หายอยู่เลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นู่นพี่ปื้มมาแล้วพี่ปื้มโค้งลูกโค้งเบา
พี่บอย 17 ครับบิ๊กบอย 15ครับคุณเต้14คุณแอโร่ 14น้องตุ้ม 13พี่โบ 12
โค้งครับโค้งโค้ง ไป ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไป
แม่น้องตุ้มขับดีขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้
วันนี้แม่ขึ้นมาครบ
ไปต่อไปต่อ
ไปเบาเบาเบา
น้ำมันนะคะเตรียมตัวได้เลยนะคะเตรียมตัวรอได้เลยเดี๋ยวต่อรุ่นนี้กันเลยนะคะสำหรับเท็กซัสไนโตรนะคะ
โค้งลูกโค้งพี่ปื้มเข้าโค้งครับ โค้งสวยมากไป
บอยหมายเลข4 finish ครับ
โค้งลูกโค้ง
finish ครับแรงจะ
สวยไปพี่ปื้มโค้งเตรียมโค้ง
finish ครับ น้องต้น finish ครับ
โอเคไปนู่นเลยลูกไปนู่นเลยไปนู่นเลยจอดจอดโอเคเก่งมาก
รอบ final พ่อได้อันดับ3ออกอันดับ3เลยพี่ปื้มได้อันดับ4นะเมื่อกี้ แสดงว่าพ่อดีกว่านะ
พี่ปื้มใจเย็นนะ โอเค
ไปครับ
ปื้มใจเย็น
ข้ามมาเลยเหรอ เปลี่ยนลายสนามแล้วครับ
เอาสวยๆลูกเอาสวยๆ
โอ้ ย
ไปละ ไปเลยพี่ปื้ม ใจเย็นใจเย็น โอเคใจเย็นพี่ปื้มใจเย็น มาแล้วพี่ปื้มมาแล้วไป โค้งต้องเบาโค้งต้องเบาครับ นี่นะครับทุกคน ปื้มมาแล้ว พี่บอยบอกปื้มมาแล้ว โอเค
ให้ save ตัวเองเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะคะระวังขาด้วยนะคะ
พี่ปื้มระวังมาแชร์ด้วยครับบาย
น้องปื้มอยู่ไหนครับน้องปื้มฉลามฉลาม
Baby Shark มาแล้วครับ Baby Shark มาแล้วครับ
บังไว้ลูกข้าง หน้าข้างหลังหนูคุณบอย บังไว้บังไว้คุณบอยแต่อยากให้แซงนิดนึง ข้างหลังคุณบอย้
มาแล้วพี่ปื้มมาแล ว
แต่ขับดีขึ้นนะน้องปื้มขับเก่งนะ
ใจเย็น
อ้าวลุงต่อตามพ่อมา
คุณบอยไม่กล้าแซงเลย ข้างหลังเหรออ๋อ ขับเก่งเลยเก่ง ขับเยอะเลยครับ เนียนเนียนขับได้เนียนเลยครับ
ปื้มไม่ยอมให้พ่อได้ถ้วยเลยเหรอ
พี่ปื้มจะเอาถ้วยกลับบ้านครับ
ปื้มไม่ยอมให้พ่อได้ถ้วยเลยอ่ะ เห็นใจมือใหม่บ้าง
เบาลูกเบาใจเย็น
ผู้นำก็ไปกันแล้วอ่ะ
ไปแล้ว ผู้นำก็คือลุงต่อกับพี่บอยใช่ไหม
1 นาทีนิดๆครับไปกันต่อนะครับ
เย็นไป โค้งครับโค้ง โค้งครับ ไปโค้งครับ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นครับพี่ปื้มโค้งครับ ลุงต่อมาแล้วพี่ปื้ม โค้งครับโค้งครับ ไปพี่ปื้มไปโค้งครับโค้งโค้ง ใจเย็นครับ ไปเลยพี่ปื้มโค้งโค้ง พี่ปื้มอย่าเข้าป่าครับออกมาครับ ใจเย็นครับพี่ปื้มโค้งใจเย็นเนาะ มาแล้ว <laughs> พ่อไปไหนพ่อ ออกมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วพี่บอยรอพี่บอยบอกอ้าวไปปื้มใจเย็นปื้มใจเย็น ปื้มโค้งโค้งใจเย็นปื้ม ใจเย็นนะครับ
เดี๋ยวต่อจากรุ่นนี้
เอาตรงนี้เป็นอะไรกัน
นะคะ final แรกของ พี่ๆนักแข่งในรุ่นรถน้ำมันนะคะ สามารถเตรียมรถเตรียมพร้อมกันไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราต่อกันเลย
ไปพี่ปื้มใจเย็นใจเย็น
นาทีนะคะ final 15 นาทีนะคะ สอง final นะคะ
ให้ลุงนุไปก่อนลูกให้ลุงนุไปก่อน
final น้ำมันนะคะ
โอเค ให้ลุงนุไปก่อน
เพราะเดี๋ยวแสงจะไม่มีแล้ว นาทีที่สี่นะครับนาทีที่สี่นะครับ ตอนนี้มีพี่นุ๊กพี่ต่อครับแล้วก็พี่อาโล่ครับอยู่รอบเดียวกันครับรอบที่ห้า
เบาลูกเบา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 โอเคคว่ำแล้วคว่ำแล้วจอดก่อนจอดก่อน โอเค ให้พี่เขาไปก่อนให้พี่เขาไปก่อนใจเย็นพี่ปื้มใจเย็นใจเย็นพ่อกับพี่ปื้ม
ต่อรอบที่หกครับ คุณอาโล่รอบที่หกครับแล้วปื้มรอบที่ห้าครับ
ใจเย็นพี่ปื้มใจเย็นไป พี่ปื้มขับดีมากทุกคนตามด้วยพี่บอยแล้วพ่อ
เหลือเวลา1 นาที 30 วิครับ
<laughs>
คุณอาโล่เป็นอันดับที่สองนะครับรอบที่เจ็ดครับ คุณต่อรอบที่แปด
พ่อมาแล้วให้ดูพ่อบ้าง พี่ปื้มเบาพี่ปื้มเบา ใจเย็นลูกใจเย็นโค้งอย่าโค้ง เบาเบาเบาพี่ปื้มเบาเบาเบา
ไปเจอนาทีสุดท้ายครับมาเล่นน้องปื้มอยู่น้องปื้มแซงครับ
โอ้ ใจเย็นพี่ปื้มใจเย็นใจเย็นพี่ปื้มใจเย็นใจเย็น ปื้มบี้พ่อมาเลยพี่ปื้มใจเย็น ปื้มใจเย็นโอเค ให้ลุงต่อไปก่อนให้ลุงต่อไปก่อน
ครับ1 ใน 5ครับคุณเต้ รอบที่7ครับ
ตามกดดันตามกดดัน
กดดันอย่างเดียวครับ กดดันคุณเต้ครับ
ปื้มเบาปื้มเบาถ้าปื้มไม่หลุดปื้มเข้าที่5นะ โอเคเห็นไหมเห็นไหมลุงต่อวิ่ง โอเคพี่ปื้มดีครับ ไปครับ ตามลุง
น้องปื้มขับดีมากครับตอนนี้
โค้งลูกโค้งเก็บลายเก็บลายสวยๆครับไปครับพี่ปื้ม
ลงน้ำโชว์ด้วยใครอ่ะ
โค้งลูกโค้ง พี่ปื้มขับสวยครับโค้งครับเอาหลุดหลุดหลุดไปต่อครับเบาเบาเบา
10ครับ
ยาวเลยพี่ปื้มโค้งพี่ปื้ม เอาเบาเบาเบาพี่ปื้มเบาเบาเบาให้พี่เขาไปก่อนลูก ปื้มเบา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  พี่ปื้มเบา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 เห็นไหมถ้าแรงหลุดลูก ใจเย็นลูก
เข้าสู่ช่วงนี้แล้วลูกอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น ว้าว ใจเย็นพี่ปื้มใจเย็นใจเย็นมองไม่เห็นรถ ถอยก่อนใจเย็นใจเย็นถ้า ใจเย็น
พี่เล่นอะไรกันเนี่ยผมจะไป
ใจเย็นลูก
ไปครับเวลายังไม่จบครับพี่ต่ออยู่รอบ13ครับเวลาได้13ครับคุณเต้11ครับ พี่นุ้ย10ครับ
เบาลูกเบาเบาโค้งสวยๆเลยโอเคเบาเบาเบา เบาโค้งแล้วลูกเก่งมาก น่าพี่ปื้ม พี่ภูมิพี่ปื้มใจเย็นพี่ปื้ม ให้พี่บอยไปก่อนให้พี่บอยไปก่อน เบาเบาโค้งลูกโค้งโค้งเบาเบา เบา ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ สวยใจเย็น ลุงต่อใจเย็นครับพี่ปื้มใจเย็น finish แล้ว
107คุณเต้ที่นี่ครับ พี่นุ้ยที่นี่ครับ9ที่นี่ครับ108ที่นี่ครับน้องเต้ที่นี่ครับคุณบอย
โอเคเบาเข้านู่นเลยลูกเก็บรถตรงนู้นเบาเบา finish แล้ว
พิษน้ำมันตรงไหนคะ
พี่ปื้ม นี่พ่อกับพี่ปื้มก็ได้ถ้วยด้วยนะ เย้ได้ที่หนึ่งแล้ว
พร้อมครับ1 2 3ภาพนะครับ พร้อมครับ1 2 3ขอบคุณครับ
ว้า
พ่อได้อันดับ
ได้ถ้วยด้วย
3ได้ถ้วยนะ ผลการแข่งขันพ่อชนะพี่ปื้มนะพ่อได้อันดับที่3พี่ปื้มได้อันดับที่ 4 <laughs> เพราะอะไรครับพ่อไม่ได้ขับเร็วนะเพราะพ่อ ขับไปเรื่อยๆไม่ให้ล้มใช่ไหม เห็นไหมการใจเย็นก็ทำให้เราชนะได้เหมือนกันนะใจร้อนทำไมล้มเสียเวลาใช่ป่ะสนุกไหมวันนี้แข่งกับพ่อสนุกไหมครับสนุกนะเพื่อนๆเพื่อนๆเชียร์ใครครับวันนี้พ่อได้อันดับ3พี่ปื้มอันดับ4เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้แข่งแค่ final เดียวเนาะ เพราะว่าสายสัญญาณมีปัญหานะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายได้2ถ้วยกลับบ้านเลยครับ